มาโนอิเปิดตัวแพ็กเกจลงทุนใหม่พร้อมยกระดับธุรกิจก้าวสู่ระดับประเทศด้วยรางวัลมาโนอิ Franchise Award สองพันยี่สิบห้า ตลาดเครื่องดื่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่ามีมูลค่าประมาณ สามแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท และถ้าโฟกัสลึกลงไปเฉพาะธุรกิจชานมไข่มุกพบว่าประเทศไทยเป็นตลาดใหญ่อันดับสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพฤติกรรมผู้บริโภคไม่ได้ดูแค่เรื่องรสชาติ แต่ยังคำนึงอีกหลายปัจจัย เช่น คุณภาพของวัตถุดิบในการใช้ใบชาจริงในการต้มไม่ใช่เพียงผงชาสำเร็จรูป ใส่ใจกระบวนการต้มและความสดของส่วนผสมต่างๆ เพราะคำนึงถึงสุขภาพมากขึ้น มองหาร้านชาที่มีตัวเลือกหรือเมนูที่มีความหลากหลาย นิยมในเรื่องท็อปปิ้งแปลกใหม่ที่ทำให้การดื่มชานมดูมีสีสัน ถ้าดูในเรื่องตัวเลขลึกลงไปอีกนิดจะพบว่าคนไทย หนึ่งในสี่ กำลังควบคุมอาหารและ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพ ส่วนอีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ใจในเรื่องฉลากโภชนาการบนสินค้าที่ต้องดีต่อสุขภาพเท่านั้น ซึ่งมาโนอิแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่ได้เครื่องหมายมาตรฐานแฟรนไชส์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ถือเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ที่คนลงทุนไม่ต้องสร้างแบรนด์เอง ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ มีอุปกรณ์วัตถุดิบให้พร้อมเปิดร้าน ไม่ต้องคิดสูตรเอง มาพร้อมการวางระบบบริหารจัดการในร้าน และมีฐานลูกค้าไปทั่วประเทศ พร้อมสร้างรายได้ทันที ที่สำคัญคือเน้นเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพใช้ความหวานจากธรรมชาติที่ช่วยเผาผลาญได้จริง มาใช้ทดแทนน้ำตาล high fructose corn syrup รวมถึงการเลือกใช้วัตถุดิบที่ไม่มีไขมันทรานส์ไม่ใส่สารกันบูด ส่วนชาและไข่มุกก็ต้มสดใหม่วันต่อวัน โดยมีเมนูรวมทั้งสิ้นมากกว่า หกสิบสาม เมนู ครบจบทุกความต้องการ มาครบทั้งกลุ่มชานมไต้หวัน brown sugar กลุ่มนมสด กลุ่มชาใสผลไม้ กลุ่มโซดา กลุ่มมัทฉะแท้ กลุ่มชาไทย และยังมีท็อปปิ้งเลือกอีกเยอะมาก ยังไม่นับรวมเมนูที่มาตามเทศกาลต่างๆ ซึ่งล้วนแต่เน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก คุณสู้เราช่วยมาโนอิเปิดตัวแพ็กเกจใหม่สุดคุ้ม เครื่องหมายมาตรฐานแฟรนไชส์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จากการที่มาโนอิอยู่คู่กับสังคมไทยมานาน มองเห็นความต้องการของคนส่วนใหญ่ที่อยากมีอาชีพ อยากมีรายได้ แต่ติดปัญหาว่าเงินทุนน้อย หรือว่าไม่มีประสบการณ์ จึงได้มีแนวคิดเปิดตัวแคมเปญใหม่ คุณสู้เราช่วย พร้อมเปิดตัวแพ็กเกจสุดคุ้ม ลงทุนเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยจุดเด่นของแพ็กเกจนี้คือ ลงทุนต่ำเข้าถึงง่าย คืนทุนเร็ว ลดราคากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแพ็กเกจปกติ เพื่อเปิดโอกาสให้คนไทยเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายขึ้น ยกเว้นค่าบริหารและค่าการตลาด พร้อมฟรีค่าธรรมเนียมรายเดือน ค่าการตลาดหรือค่าบริหารระบบ ช่วยลดภาระรายจ่ายของผู้ที่สนใจลงทุน มีเมนูสุขภาพใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ตอบโจทย์เทรนด์รักสุขภาพ เพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคในราคาเข้าถึงได้ทุกวัน เริ่มธุรกิจได้ง่าย เปิดร้านได้ทันที ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ มีทีมงานพร้อมสอนสูตรเครื่องดื่มอย่างเป็นระบบ พร้อมให้คำปรึกษาตลอดเส้นทางธุรกิจ สนับสนุนคนไทยเพื่อคนไทย โดยรับเฉพาะผู้ประกอบการคนไทยเท่านั้น เป็นการสร้างอาชีพและคืนรายได้ให้กับคนในประเทศอย่างแท้จริง วัตถุประสงค์ของคุณสู้เราช่วยนี้ นอกจากต้องการสนับสนุนให้คนไทยได้มีอาชีพ ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ยังมุ่งหวังในการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตมากขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคม และยังมุ่งหวังให้เป็นต้นแบบของแฟรนไชส์ที่มีความเป็นธรรมและเข้าถึงได้ โดยเน้นการเติบโตไปพร้อมกับชุมชน สามารถนำอาหารและขนมในชุมชนมาขายควบคู่เครื่องดื่มได้อีกด้วย ไม่ใช่เพียงแค่แคมเปญคุณสู้เราช่วยที่มีแพ็กเกจราคาสุดคุ้ม แต่สำหรับคนอยากลงทุนที่ต้องการความอิสระในการสร้างรายได้ และวิ่งเข้าหาลูกค้าได้ทุกพื้นที่ มาโนอิมีอีกหนึ่งรูปแบบของการลงทุนสุดว้าว คือมาโนอิ Cafe Truck ซึ่งมาโนอิได้ร่วมกับโตโยต้าสุวรรณภูมิเปิดโอกาสให้คนสนใจเลือกลงทุน Cafe Truck ได้ง่ายๆ โดยมีข้อดีคือผู้ลงทุนสนใจสามารถซื้อรถจากโตโยต้าสุวรรณภูมิรุ่นไฮลักแคมป์ซึ่งเป็นรุ่นที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็น Cafe Truck โดยเฉพาะ มีฟังก์ชันการใช้งานครบแข็งแรงทนทาน สามารถเคลื่อนที่เข้าหาลูกค้าได้ทุกพื้นที่ ไม่ต้องง้อทำเล ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน และยังได้รถยนต์มาเป็นสินทรัพย์ของลูกค้า ล่าสุดคือการที่มาโนอิได้นำ Cafe Truck ร่วมออกงานเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี กับธนาคารออมสิน ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และโมเดลลงทุนที่สะดวกพร้อมสร้างรายได้ทันที โดยมีทีมงานพร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้สนใจลงทุนเป็นอย่างดี มาโนอิ Franchise Award สองพันยี่สิบห้า รางวัลสร้างกำลังใจภายใต้แบรนด์มาโนอิ การลงทุนกับมาโนอิสิ่งที่จะได้รับมีมากกว่าธุรกิจ แต่คือโอกาสที่ทุกคนจะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน เติบโตไปพร้อมกัน โดยมาโนอิได้จัดโครงการมาโนอิ Franchise Award สองพันยี่สิบห้า เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบการสาขาต่างๆ โดยสาขาที่ได้รับการคัดเลือกสามลำดับแรก จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณ และรับวัตถุดิบมูลค่าสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่น บาท พร้อมสิทธิ์ในการออกสื่อต่างๆ เพื่อเป็นการแนะนำสาขาของตนเอง ทั้งในรูปแบบภาพนิ่งและคลิปวิดีโอ ทั้งนี้สาขาที่ได้รับรางวัลมาโนอิ Franchise Award สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ อันดับที่ หนึ่ง มาโนอิสาขาเมืองประจวบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันดับที่ สอง มาโนอิสาขาท็อปแลนด์พลาซ่าจังหวัดพิษณุโลก อันดับที่ สาม มาโนอิสาขาหลังมขมดินแดง จังหวัดขอนแก่น มาโนอิ Top สิบ Plus Selected ยกระดับแบรนด์ให้ลูกค้ามั่นใจยิ่งขึ้น และในยุคที่การแข่งขันสูงการวัดกันที่คุณภาพและบริการเป็นสิ่งที่มาโนอิให้ความสำคัญมาโดยตลอด ไม่ใช่แค่มาโนอิ Franchise Award สองพันยี่สิบห้า ที่การันตีถึงคุณภาพของแบรนด์ แต่ยังมีโครงการพิเศษที่ชื่อว่ามาโนอิ Top สิบ Plus Selected จะคัดเลือกสาขาที่มีมาตรฐานโดดเด่น และเป็นต้นแบบแฟรนไชส์ที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ สาขาที่ผ่านการประเมิน และได้รับป้ายสัญลักษณ์มาโนอิ Top สิบ Plus Selected และยังถูกแต่งตั้งให้เป็นจุดชิมพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจซื้อแฟรนไชส์ในพื้นที่ใกล้เคียง โดยไม่ต้องเดินทางไกลถึงกรุงเทพ ซึ่งทางแบรนด์ยังให้การสนับสนุนวัตถุดิบสำหรับกิจกรรมการชิมโดยเฉพาะ ปัจจุบันมี สิบสาม สาขาที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ หนึ่ง มาโนอิอะคาเดมี่ สอง มาโนอิสาขาสุขาภิบาล สอง กรุงเทพ สาม มาโนอิสาขาลำปาง สี่ มาโนอิสาขาท็อปแลนด์พลาซ่าพิษณุโลก ห้า มาโนอิสาขาหลังมขมดินแดงขอนแก่น หก มาโนอิสาขาลำปลายมาศบุรีรัมย์ เจ็ด มาโนอิสาขาหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา แปด มาโนอิสาขาท่าม่วงกาญจนบุรี เก้า มาโนอิสาขาศรีราชาชลบุรี สิบ มาโนอิสาขาเมืองประจวบประจวบคีรีขันธ์ สิบเอ็ด มาโนอิสาขาชุมพร สิบสอง มาโนอิสาขาบ้านนาสารสุราษฎร์ธานี สิบสาม มาโนอิสาขากระบี่ เตรียมเปิดตัวเมนูกลุ่มใหม่ Healthy Drink ด้วยจุดเด่นของมาโนอิที่เน้นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ซึ่งตอนนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ล่าสุดเตรียมเปิดตัวเมนูกลุ่มใหม่ Healthy Drink ที่ประกอบด้วย สาม กลุ่มเมนูคือ หนึ่ง เมนูมัทฉะฮันนี่เลมอนไลท์พร้อมเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพ สอง เมนูกลุ่มศูนย์แคลอรี่ใช้หญ้าหวาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนู สาม คอมบูชาชาหมักเพื่อสุขภาพ โดยจะเริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะสาขาที่มีเครื่องหมาย Healthy Drink ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาทางธุรกิจที่เอาใจคนรักสุขภาพ และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่มีอยู่ทั่วประเทศได้เป็นอย่างดี จึงไม่น่าแปลกใจที่มาโนอิจะเป็นแฟรนไชส์ที่คนไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก พิเศษสุดสินเชื่อวงเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท พร้อมให้เปิดร้านได้ทันที สำหรับใครที่อยากลงทุนแต่ติดปัญหาเรื่องเงินทุน งานนี้มาโนอิจัดดีลสุดพิเศษร่วมกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย เปิดโอกาสให้ผู้สนใจลงทุนสามารถกู้ขอสินเชื่อวงเงินไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ คงที่ใน สาม ปีแรก โดยปีแรกไม่ต้องชำระเงินต้น ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด สิบ ปี เลือกลงทุนได้ทุกแพ็กเกจของมาโนอิ ถือเป็นความพิเศษที่มาโนอิแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่แฟรนไชส์แต่เป็นธุรกิจที่เน้นคุณภาพ และให้ความสำคัญกับผู้สนใจลงทุน ให้มีโอกาสเติบโตและสร้างรายได้ที่ดี ถือเป็นตัวอย่างของแฟรนไชส์ที่เน้นเรื่องระบบบริหารจัดการ เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ถ้าหากเราติดตามในเพจของมาโนอิร่วมด้วย จะยิ่งเห็นภาพชัดเจนว่ามีการอัปเดตเทรนด์สินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ช่วยยกระดับให้แบรนด์มาโนอิเป็นที่รู้จักและเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น สำหรับใครที่สนใจและต้องการลงทุนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางแฟรนไชส์ได้ มีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลผู้สนใจลงทุนเป็นอย่างดี ให้ทุกคนพร้อมก้าวเป็นครอบครัวมาโนอิที่เติบโตไปพร้อมกัน สนใจลงทุนแฟรนไชส์มาโนอิโทร ศูนย์ หก สาม สอง สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หก ห้า เก้า แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด